ส่องชีวิตพระเอกดังช่อง3หลังผันตัวเป็นเกษตรกรพาจากงานละครมาเป็นเกษตรกรสักพักแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มช่อง3อย่างเพ็ชร' ฐกฤต ตะวันพงศ์ก่อนหน้านี้นั้นได้ซื้อที่ดินจังหวัดชัยนาททำฟาร์มเกษตรส่วนผสมที่ชื่อว่า The Family Farm ร่วมกับแฟนสาวมายทาริกาอินสวันเป็นอาชีพเพื่อเป็นอาชีพรองในอนาคต บอกเลยว่าฟาร์มแห่งนี้นั้นปลูกผักเกือบทุกอย่างจริงๆค่ะแถมบรรยากาศดีมากและหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มคนนี้นั้นจะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นมักจะโพสต์ภาพอวดฟาร์มที่ลงทำกับมือ อย่างภาพล่าสุดเพชรนั้นถ่ายภาพคู่กับแปลงผักปลอดสารพิษ พร้อมระบุแคปชั่นว่าปลูกผักกินเองก็จะแฮปปี้แบบนี้ครับ ปลอดสารแน่นอน บอกเลยว่าทั้งสดแถมน่ากินสุดๆเลยล่ะค่ะ